สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูไลนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ กิจกรรม Enrichment ตอนมลพิษรอบตัวนั่นเองค่ะ
จุดประสงค์ 1. เพื่อให้นักเรียนสังเกตและอธิบาย สิ่งที่ทำให้เกิดมลพิษทางอากาศ 2. เพื่อให้นักเรียนบอกประโยชน์และโทษของมลพิษทางอากาศ
ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันครูไลก็ขอกระตุ้นความคิดเด็กๆโดย ให้เด็กๆสังเกตภาพสองภาพนะคะ และบอกว่ามีตำแหน่งใดบ้างที่แตกต่างกัน โดยครูไลจะมีเวลาให้เด็กๆ 10 วินาทีด้วยกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาสังเกตพร้อมกันเลยค่ะ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆมาดูเฉลยพร้อมครูไลเลยนะคะสำหรับตำแหน่งแรกก็คือ ดาว ตำแหน่งที่สองคือ คิ้ว ตำแหน่งที่สามคือ คอปกนะคะ และตำแหน่งที่ 4 คือ ขวดรูปชมพู่ และตำแหน่งที่ 5 คือ ลูกแอปเปิลนั่นเองค่ะ รูปที่ 2 ครูไลก็ให้เด็กๆสังเกตภาพเหมือนเดิมนะคะ มีตำแหน่งที่แตกต่างกัน 5 ตำแหน่งด้วยกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วให้เด็กๆสังเกตไปพร้อมกับครูไลเลยนะคะ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เด็กๆหาเจอไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูเฉลยพร้อมครูไลกันเลยค่ะสำหรับตำแหน่งแรกนะคะ ตำแหน่งนี้ก็คือ สมอบกนั่นเองค่ะ ตำแหน่งนี้ไว้ช่วยยึดเต็นท์นะคะ ตำแหน่งที่สองคือ ไฟฉาย ตำแหน่งที่สามคือ ฟืน ตำแหน่งที่สี่คือ แผนที่ในมือของเด็กนะคะ และตำแหน่งที่ 5 ก็คือ หม้อนั่นเองค่ะ
ข้อ 3 ปริศนาอักษรไขว้ครูไลจะให้เด็กๆเติมคำลงในตารางปริศนาอักษรไขว้นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับอากาศ และครูไลก็มีคำถามมาถามเด็กๆ 6 ข้อด้วยกันคือ คำถามในแนวนอน 1. แก๊สที่ได้จากการหายใจออก 2. ของเล่นที่มีสีสันใช้อากาศช่วยทำให้พอง 3. แก๊สที่ใช้ในการหายใจเข้าค่ะ คำถามในแนวตั้ง ข้อ 1 ประโยชน์ของอากาศสำหรับสิ่งมีชีวิต ข้อ 2 ส่วนประกอบของอากาศที่มีปริมาณมากที่สุด ข้อ 3 ส่วนที่ต้องใช้อากาศอัดเข้าไปเพื่อให้ใช้งานได้เป็นส่วนประกอบหนึ่งของรถยนต์สำหรับปริศนาอักษรไขว้นะคะครูไลจะมีตารางและคำถามให้เด็กๆ ซึ่งครูไลมีเวลาให้เด็กๆคิดทั้งหมด 15 วินาทีนะคะ ถ้าพร้อมแล้วครูไลจับเวลานะคะ 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 หมดเวลาค่ะ เด็กๆได้คำตอบกันกี่ข้อคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูเฉลยพร้อมกันเลยค่ะ
เฉลยปริศนาอักษรไขว้ ข้อ 1 ในแนวนอนคำตอบคือ คาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ข้อ 2 คำตอบก็คือ ลูกโป่งนั่นเองค่ะ และข้อ 3 ในแนวนอนนะคะคำตอบก็คือออกซิเจนนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูแนวตั้งกันนะคะสำหรับแนวตั้งข้อ 1 คือ หายใจค่ะ ข้อ 2 คือ ไนโตรเจนนะคะ และข้อ 3 คือล้อรถนั่นเองค่ะ
ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องมลพิษรอบตัวเราครูไลขอทบทวนความรู้เรื่องอากาศมีความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตอย่างไร อากาศเป็นสสารในสถานะแก๊ส มีอยู่ทุกหนทุกแห่งรอบตัวเรา อากาศไม่มีสี อากาศไม่มีกลิ่น อากาศประกอบไปด้วยแก๊สชนิดต่างๆ ไอน้ำ ละอองต่างๆ นั่นเองค่ะ ส่วนประกอบของอากาศ แก๊สไนโตรเจนมีอยู่ในอากาศ 78% มีปริมาณมากที่สุดในอากาศ ทำหน้าที่เจือจางแก๊สออกซิเจนในอากาศให้มีปริมาณเหมาะสมกับการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต แก๊สออกซิเจนมีในอากาศ 21% เป็นแก๊สที่มีความสำคัญที่สุดของสิ่งมีชีวิต เพราะสิ่งมีชีวิตใช้แก๊สออกซิเจนในการหายใจเพื่อการดำรงชีวิต แก๊สอื่นๆมีอยู่ในอากาศ 0.96% ได้แก่ แก๊สอาร์กอน ไอน้ำ และฝุ่นละออง แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มีอยู่ในอากาศ 0.04% เป็นแก๊สที่สำคัญในกระบวนการสร้างอาหารของพืช ความสำคัญของอากาศ สัตว์ใช้แก๊สออกซิเจนในการหายใจ มนุษย์ใช้แก๊สออกซิเจนในการหายใจ เพื่อสร้างพลังงานให้กับร่างกายเพื่อการดำรงชีวิต พืชใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในกระบวนการสร้างอาหารของพืช และใช้แก๊สออกซิเจนในการหายใจ อากาศยังช่วยกรองความร้อนที่มาจากดวงอาทิตย์ เพื่อให้ส่องมายังโลกน้อยลง ทำให้อุณหภูมิบนโลกไม่ร้อนจนเกินไป หลังจากเด็กๆทบทวนความรู้ไปแล้วครูไลท์ก็จะพาเด็กๆไปศึกษาความรู้เกี่ยวกับมลพิษทางอากาศต่อเลยกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
Hmm. Hmm. Aha. Huh? Ah. Hmm. Aha.
Oh.
Hmm.
Oh.
Hmm.
Ah.
Aha!
จากคลิปวิดีโอสามารถสรุปได้ว่า มลพิษทางอากาศคือ อากาศที่มีแก๊สบางชนิด ฝุ่นละออง และควันที่ก่อให้เกิดอันตราย ต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตชนิดต่างๆ ซึ่งเกิดได้จากหลายสาเหตุ เช่น ภูเขาไฟปะทุ ปล่อยควันและขี้เถ้าออกมาจำนวนมาก และกระจายไปทั่วชั้นบรรยากาศ ไฟป่า ปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์หรือแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ โรงงานอุตสาหกรรม โรงงานอุตสาหกรรมบางแห่งปล่อยฝุ่นละอองและแก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์ รถยนต์ รถยนต์ การเผาไหม้จากเครื่องยนต์ที่เกิดจากความไม่สมบูรณ์ทำให้เกิดแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์นั่นเองค่ะ ผลกระทบของมลพิษทางอากาศ ที่ส่งผลกระทบต่อมนุษย์คือ เกิดการระคายเคืองของดวงตา จมูก คอ เกิดโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจ หากมีฝุ่นละอองจำนวนมากจะมีผลต่อการมองเห็นทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ สัตว์อาจได้รับสารพิษจากการหายใจ หรือจากการกินพืชที่มีสารพิษตกค้าง พืช ฝุ่นละอองเกาะบริเวณใบของพืชทำให้พืชสร้างอาหารได้น้อยลง หรือใบของพืชที่มีสีที่เปลี่ยนไป และอื่นๆคือ เกิดการกัดกร่อนของสิ่งก่อสร้าง วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ สกปรกง่าย แนวทางปฏิบัติตนเพื่อลดมลพิษทางอากาศ ใช้ถุงผ้าหรือถุงกระดาษแทนถุงพลาสติก ไม่เผาขยะหรือสิ่งต่างๆ เพราะจะทำให้เกิดควันพิษ ปลูกต้นไม้เพิ่มขึ้นเพื่อดูดซับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ใช้รถจักรยานหรือเดินแทนการใช้รถยนต์
อากาศมีความสำคัญในการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต โดยสิ่งมีชีวิตใช้ในการหายใจ พืชใช้ในการสร้างอาหาร มลพิษทางอากาศเกิดจากแก๊สบางชนิด ฝุ่นละอองต่างๆ และควัน ซึ่งมาจากการเผาไหม้ของเครื่องยนต์และเกิดไฟป่า นอกจากนี้อากาศยังเป็นตัวกลางของเสียงด้วยนะคะ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ หลังจากดูความรู้เสร็จแล้ว เข้าใจเรื่องมลพิษทางอากาศเพิ่มมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปครูไลก็จะพาเด็กๆทำใบงานไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมเตรียมใบกิจกรรมนะคะ หรือกระดาษ A4 ก็ได้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำกิจกรรมพร้อมกันเลยค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมคือใบกิจกรรมหรือเขียนใส่กระดาษ A4 ได้เลยค่ะสำหรับการทำกิจกรรมนะคะ ขั้นตอนแรกสิ่งที่เด็กๆจะต้องทำคืออ่านสถานการณ์ให้เข้าใจก่อนนะคะ เมื่ออ่านสถานการณ์เข้าใจแล้ว เด็กๆจะต้องตอบคำถามว่าในสถานการณ์ปัญหาคืออะไร สาเหตุของปัญหาคืออะไรนะคะ และจากสถานการณ์ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมีอะไรบ้างนะคะ และมีแนวทางในการแก้ปัญหาอย่างไร ตลอดจนเด็กๆจะมีการร่วมมือนะคะ โดยวิธีการใดนั่นเองค่ะ แบบฝึกหัดข้อที่ 1 ให้นักเรียนออกแบบชิ้นงานเพื่อช่วยลดมลพิษทางอากาศมา1อย่าง และอธิบายหลักการเพื่อลดมลพิษนะคะ ให้นักเรียนวาดภาพแสดงผลงานและบอกหลักการทำงานเพื่อช่วยลดมลพิษในอากาศนั่นเองค่ะ ข้อ 2 จากการปฏิบัติกิจกรรมแบบบูรณาการผ่านการทำกิจกรรมที่ผ่านมา นักเรียนใช้ความรู้และทักษะต่างๆด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรม และคณิตศาสตร์อย่างไร จงระบุตามหัวข้อดังต่อไปนี้ STEM S ใช้ความรู้พื้นฐานและทักษะกระบวนการด้านวิทยาศาสตร์ในกิจกรรมนี้อย่างไร T นำความรู้ด้านเทคโนโลยีมาใช้ประโยชน์อย่างไร E นำความรู้ด้านวิศวกรรมมาใช้ประโยชน์ในกิจกรรมนี้อย่างไร M ใช้ความรู้พื้นฐานและทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์มาใช้ประโยชน์ในกิจกรรมนี้อย่างไร เด็กๆมีข้อสงสัยครูไลก็มีใบความรู้ให้เด็กๆศึกษาเพิ่มเติมด้วยนะคะ และเมื่อเด็กๆทำใบกิจกรรมเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งกลับมาที่แพลตฟอร์ม ตามวันและเวลาที่โรงเรียนกำหนดด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ